SINNERS ภาพยนตร์สยองขวัญเหนือธรรมชาติที่เรื่องราวเกิดขึ้นในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาในช่วงยุคจิมโคร ซึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียดทางสังคมและการเหยียดเชื้อชาติ มีความพยายามจะแบ่งแยกคนผิวดำเพื่อไม่ให้สามารถเข้าถึงบริการสาธารณะที่เท่าเทียมกับคนผิวขาว เช่นการแบ่งแยกโรงเรียน การแบ่งแยกร้านอาหาร หรือแม้แต่การแบ่งที่นั่งบนรถประจำทาง หรือการแบ่งแยกพื้นที่อยู่อาศัย ใน SINNERS จึงเหมือนเป็นการผสมผสานความเป็นหนังฮีโร่ทางศีลธรรม เข้ากับความสยองแบบจิตวิญญาณได้อย่างน่าสนใจและลงตัวมาก การสำรวจจิตวิญญาณของมนุษย์ผ่านหนังแนวสยองขวัญ โดยใช้ฉากสังคม ศาสนา ความเชื่อแบบดั้งเดิม เป็นเวทีในการตั้งคำถามถึงศีลธรรมและการให้อภัยในยุคใหม่ ภาพยนตร์แนว Supernatural Horror อย่าง From Dusk Till Dawn และ The Faculty คือภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกที่ฝากความประทับใจไว้ในความทรงจำของผู้ชม และมันยังเป็นหนังที่ผู้กำกับ Ryan Coogler บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับเขาในการสร้างภาพยนตร์เรื่อง SINNERS ด้วยการผสมผสานระหว่างความตื่นเต้นระทึกขวัญ กับความสนุกแบบหนังยุควัยรุ่นได้อย่างลงตัว ทั้งสองเรื่องนั้นเต็มไปด้วยพลัง ความบ้าดีเดือด และกลิ่นอายของความคัลต์ที่ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงปัจจุบัน แต่สำหรับ SINNERS ไม่ได้หยุดอยู่แค่การตามรอยแนวทางเหล่านั้น มันยกระดับความสยองไปอีกขั้น ด้วยการสอดแทรกประเด็นทางสังคมอย่างแนบเนียน ทั้งตั้งคำถามเกี่ยวกับศีลธรรม ความรับผิดชอบ และบาปที่ไม่ได้อยู่แค่ในพิธีกรรมทางศาสนา แต่อยู่ในจิตใจของตัวละครและสังคมที่พวกเขาอาศัยอยู่ ห้ามพลาด SINNERS วันนี้ในโรงภาพยนตร์